หนุมาน ลิงเผือกผู้เป็นอมตะ ทหารเอกของพระรามจากเรื่องรามเกียรติ์ หนุมานเป็นทหารเอกของพระรามในเรื่องรามเกียรติ์ มีลักษณะเป็นลิงเผือก เมื่อสำแดงฤทธิ์จะมีสีหน้า แปดมือ สวมต่างหู มีขนเพชรฟันแทงไม่เข้า มีเขี้ยวเป็นแก้ว และหาวเป็นดาวเป็นเดือน มีฤทธิ์มาก สามารถสำแดงเดชต่างๆได้หลายอย่าง เช่น ขยายร่างให้ตัวใหญ่ หรือแปลงกายได้ ที่เป็นเช่นนี้เพราะชาติกำเนิดของหนุมานที่มีพ่อเป็นพระพราย หรือเทพแห่งลม ตำนานเล่าว่าพระอิศวรต้องการหาทหารเอกให้พระราม สำหรับสู้รบกับทศกัณฐ์ในอนาคต จึงให้พระพายนำเทพอาวุธทั้งสามอย่าง ได้แก่ หนึ่ง คทา สอง ตรีเพชร สาม จักรแก้ว และกำลังในกายของตนทิ้งเข้าไปในปากของนางสวาหะ จนนางตั้งครรภ์ และให้พระพรายรับเป็นบิดา อาวุธทั้งสามได้กลายเป็นร่างกายของหนุมาน โดยมีจักรแก้วกลายเป็นหัว ตรีเพชรกลายเป็นร่างกายและมือเท้า คทาเพชรก็กลายเป็นสันหลังถึงหาง เมื่อต่อสู้ก็จะชักตรีเพชรที่อกออกมา ทั้งนี้หนุมานยังได้พรวิเศษจากพระพราย สามารถฟื้นคืนชีพได้ เมื่อถูกกระแสลม จึงถือได้ว่าเป็นอมตะครบเครื่อง หนุมานมีสองเวอร์ชั่น คือหนุมานแบบอินเดียและหนุมานแบบไทย เนื่องจากพระรามเป็นวรรณกรรมของอินเดียที่นำมาปรับแต่งใหม่ จึงมีความแตกต่างในหลายๆส่วน หนุมานแบบไทยจะมีลักษณะเป็นลิงตัวสีขาว ที่ยืนสองขาเหมือนคน เป็นทหารเอกของพระราม มีหน้าตางดงาม นิสัยกะล่อนและเจ้าชู้ มีภรรยาและนางสนมที่พระรามประทานให้หลายพันคน ซึ่งภรรยาของหนุมานนั้นมีทั้งนางฟ้า นางยักษ์ นางเงือก ทำให้มีลูกเป็นครึ่งลิง ครึ่งยักษ์ และครึ่งลิงครึ่งปลาอย่างละหนึ่ง ในส่วนของหนุมานแบบอินเดียนั้น จะมีร่างกายและเค้าโครงหน้าตาที่คล้ายกับมนุษย์โดยส่วนใหญ่ แต่มีกระพุ้งแก้มเหมือนลิงนิดหน่อย มีสีสันต่างๆ เช่น สีแดง สีเขียว และมีฐานะเป็นเทพแห่งพลัง และความภักดี มีเทวสถานสำหรับเคารพบูชา อยู่ทั่วประเทศอินเดีย และถือครองพรหมจรรย์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องทางเพศเลยแม้แต่น้อย เพราะหนุมานมีความเฉลียวฉลาด เจ้าเล่ห์เพทุบาย มีความจงรักภักดี เก่งกาจในการต่อสู้และอยู่ยงคงกระพัน ทำให้มีการสร้างสถานที่สำหรับผู้ที่ศรัทธาในตัวหนุมาน ได้มาท่องเที่ยวและสักการะ เช่น ที่วัดคุ้งท่าเลา จังหวัดลพบุรี ตั้งแต่ปากประตูทางเข้าวัดที่โดดเด่นเป็นสง่า ทำเป็นรูปหนุมานอ้าปากค้างประดับประดาด้วยกระจกสี เลียนแบบฉากตอนที่หนุมานขยายร่างอมพระพรา ซึ่งเป็นที่ประทับชั่วคราวของพระราม เพื่อป้องกันอันตรายจากฝ่ายทศกัณฐ์ ด้านในวัดยังมีจิตรกรรมฝาผนัง และสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องรามเกียรติ์อีกมากมาย ที่งดงามไม่แพ้กัน ตำนานปู่แสย่าแส ยักษ์กินคนที่กลายเป็นผู้พิทักษ์เมืองเชียงใหม่ ปู่แสย่าแสเป็นตำนานพื้นบ้านที่กล่าวถึงยักษ์สองตนผัวเมีย ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเก๊าผี หรือบรรพบุรุษของชาวลัวที่ได้กลายมาเป็นผู้พิทักษ์รักษาเมืองเชียงใหม่ เนื่องจากมีลูกมากถึงสามสิบสองตน และลูกๆก็ต่างมีตำแหน่งสำคัญในการปกครองอำเภอต่างๆของเชียงใหม่ ซึ่งเรื่องราวของปู่แสย่าแสยังเป็นที่มาของพิธีเลี้ยงผีดง ที่จัดเป็นประจำทุกปีด้วย ตำนานเล่าว่าในเมืองบุรพนครที่มีชาวลัวอาศัยอยู่ มียักษ์สามตนพ่อแม่ลูก โดยยักษ์ตัวพ่อชื่อว่า ยักษ์จิคำหรือปู่แส ยักษ์แม่ชื่อว่า ยักษ์ตาเขียวหรือย่าแส ส่วนยักษ์ลูกนั้นไม่ปรากฏชื่อ ทั้งสามตนเที่ยวไล่จับชาวเมืองลัวไปกินทุกๆวัน ทำให้ชาวเมืองต้องหนีย้ายไปอยู่เมืองอื่น ต่อมาพระพุทธเจ้ารับรู้ถึงความเดือดร้อนของชาวลัว จึงได้มาแสดงธรรมแก่ยักษ์ทั้งสาม ปรากฏว่ายักษ์ทั้งสามตนนั้นเกิดความเลื่อมใส ยอมเลิกกินคนแต่โดยดี แต่ด้วยวิสัยของยักษ์ที่ต้องอยู่ด้วยเนื้อสัตว์ ยักษ์ทั้งสามตนจึงได้ขอกับพระพุทธเจ้าว่า จะเลิกกินคน แต่ขอกินเนื้อสัตว์อื่นปีละหนึ่งครั้ง พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ตอบอะไร ยักษ์ทั้งสามจึงไปพูดกับเจ้าเมืองลัวว่า ขอกินควายปีละหนึ่งครั้ง ทางเจ้าเมืองก็ยอมรับปาก แลกกับให้ยักษ์รักษาพระพุทธศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี ตลอดจนปกปักรักษาชาวเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุข และในบางตำนานก็บอกว่า ไม่ใช่พระพุทธเจ้า แต่เป็นพระสงฆ์ธรรมดารูปหนึ่งเท่านั้น นับตั้งแต่ที่ยักษ์ทั้งสามเลิกกินคน ชาวเมืองก็ทำพิธีเซ่นไหว้ควายแก่ปู่แสย่าแสทุกปี เรียกว่าพิธีเลี้ยงผีดง ถือเป็นประเพณีสำคัญที่อดีตเจ้าผู้ครองนครล้านนาทุกยุคสมัย และผู้นำชุมชนระดับสูง ต้องเข้าร่วมเพราะความเกรงกลัวและความเชื่อที่ว่า ดวงวิญญาณของยักษ์ทั้งสอง จะช่วยรักษาพระศาสนา ปกป้องคุ้มครองชาวเมืองไม่ให้เจ็บป่วย ทำให้ฝนตกตามฤดูกาล พืชผลทางการเกษตรออกดอกออกผลได้ดี ปู่แสย่าแสจึงถือได้ว่าเป็นอารักษ์ผีเมือง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำท้องที่ของจังหวัดเชียงใหม่ และในปัจจุบัน ประเพณีเลี้ยงผีดง ก็ยังคงจัดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนเป็นประจำทุกปี ในพื้นที่ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากจะเซ่นไหว้ปู่แสย่าแสแล้ว ยังเป็นการเซ่นไหว้บวงสรวงดวงวิญญาณผีในป่า ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตกาลด้วย ชางกวีผีรับใช้เสือ หลอกล่อคนมาให้เสือกิน ชางกวีเป็นผีในความเชื่อของประเทศเกาหลี เกิดจากคนที่ถูกเสือทำร้ายจนตายหรือถูกเสือกิน วิญญาณของคนคนนั้น ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่หรือเพศอะไร จะกลายเป็นข้ารับใช้ของเสือตัวนั้นจนกว่ามันจะตาย ชางกวีมีสามประเภท คนที่ถูกเสือกินคนแรก จะกลายเป็นผีที่เข้าไปกินผู้หญิงที่ทำครัวตอนกลางคืน คนที่ถูกเสือกินคนที่สอง จะปกป้องเสือจากกับดัก และบ่วงต่างๆของนายพราน คนที่ถูกเสือกินคนที่สามน่ากลัวที่สุด เพราะพวกมันจะเรียกหรือล่อลวงญาติพี่น้อง และคนรู้จักตอนยังมีชีวิตอยู่มาให้เสือกินจนหมด และเชื่อว่าเสือที่กินคนครบทั้งสามคน จะมีแปดวิญญาณเทียบเท่าได้กับแปดชีวิต มีเรื่องเล่าว่า ชายคนหนึ่งเดินขึ้นภูเขาและถูกเสือทำร้ายจนตาย เสือตัวนั้นพันธนาการดวงวิญญาณของชายหนุ่มให้กลายเป็นข้ารับใช้ของมัน และบอกว่าจะปล่อยชายหนุ่มไป หากหาเหยื่อรายใหม่มาให้ ชายหนุ่มจึงหลอกล่อนักเดินทางตามป่าเขาให้นั่งพัก เอาน้ำเอาอาหารมาให้แก่คนเหล่านั้น พูดคุยถ่วงเวลาเพื่อให้เสือมากินนักเดินทาง เมื่อชายหนุ่มทำตามสัญญา วิญญาณได้รับการปลดปล่อย นักเดินทางก็กลายเป็นช้างกวีตัวใหม่ เกิดตัวตายตัวแทนกันไม่มีที่สิ้นสุด นอกจากนี้ช้างกวีอาจจะไปปรากฏตัวนอกบ้านของคนในครอบครัว หรือญาติพี่น้องตอนกลางคืน แล้วร้องเรียกชื่อคน หากใครขานรับภายในสามครั้ง จะถูกมนต์สะกดของช้างกวีพาตัวไปให้เสือบนภูเขา บางก็ว่าพวกมันจะเลียนเสียงเหมือนคนที่ถูกเสือกัดหรือทำร้าย เพื่อหลอกล่อให้คนในบ้านออกมาดู และกลายเป็นเหยื่อของเสือจริงๆ หากไม่เหลือคนร่วมสายเลือดเดียวกันแล้ว ช้างกวีจะหลอกล่อเขยหรือสะใภ้ ที่แต่งเข้ามาร่วมตระกูล ดังนั้นหมู่บ้านที่มีความเชื่อเรื่องช้างกวี จะเตือนลูกหลานว่า เวลากลางคืนไม่ว่าใครจะเรียกหาก็ห้ามขานรับโดยเด็ดขาด และผู้คนจะหลบเลี่ยงไม่แต่งงานกับคนในครอบครัวที่ถูกเสือกิน แม้ช้างกวีจะมีรูปลักษณ์เหมือนคน แต่มีวิธีสังเกตก็คือ พวกมันจะชอบผลไม้รสเปรี้ยวมาก ชอบกระตุกคอหรือทำคอตั้งนานๆไม่ได้ เนื่องจากเคยโดนเสือกัดคอก่อนตาย และพวกมันมักจะร้องไห้อย่างขมขื่น หรือร้องเพลงเศร้า หากใครมีพฤติกรรมร้องเพลงเศร้าอย่างไม่มีเหตุผล ก็สามารถคาดเดาได้ว่าเป็นช้างกวี